ครับปลาครับปลา ให้อาหารปลาเลยครับเด้อ อู้ยครับ ปลาใหญ่ๆครับผม วัดป่าปากมูลครับตัวใหญ่ๆนะครับผม นะครับ หยอดอาหารปลาครับ ตอนสอดครับปลา ให้อาหารปลาครับ อู้ยมีตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆครับผม เอา โอ้ ครับปลาครับ นี่ถูกหมองกันครับ แม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูลนะครับ
เนี่ยอ๋อมันเป็นตองเลย ปลาไหลน่ะ
ฮะ
ปลาไหลน่ะ
ตัวนั้น ปลาสวายเนี่ย
มันเป็นอะไรคือยังปลาดุกกันเลย
เออนะ ปลาสวายเนี่ยปลายี่สกเนี่ยครับ หลายครับ ขายอาหารปลา โอ้
ไม่แต่บอก
แค่นี้นะครับ โอ้โหเยอะมากเยอะมาก เยอะหลายเยอะหลาย ครับ